ปริม- อัจฉรียา โพธิวิพิธนากรนะคะ ตอนนี้ก็เป็นนักแสดงอยู่ค่ะ
ไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่า
ช่วงเวลานี้ขอ กลับมาได้ไหม
เรารู้สึกว่าเราอยากทำสิ่งเนี้ยตั้งแต่ตอนเราแบบเก้าขวบ เราก็เลยแบบเดินไปพูดกับทีวีอะว่าแบบ สักวันฉันจะเข้าไปอยู่ในนี้ให้ได้ อืม แล้วเราเราจำได้ทุกอย่างที่เราพูดวันนั้นเลยนะ เหมือนเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ความฝันที่แบบเป็นของเด็ก เราเลือกอะว่าเราจะทำจริงๆอะไรเงี้ย แล้วเหมือนหลังจากวันนั้นเราก็แบบว่าหาวิธีอะว่าเขาเป็นกันยังไงวะ แล้วเราต้องทำอะไรเพื่อให้เราได้เป็นอะไรเงี้ย เราก็เลยวางแผนกับตัวเอง คือคิดคนเดียวมาตลอดว่าแบบ เดี๋ยวอายุสิบห้าเราจะไปประกวด Miss Teen Thailand เราก็ไปประกวด Miss Teen อ่ะตกรอบไม่เป็นไร แล้วก็ไป The Star ตอนมห้าอ่ะตกรอบ แล้วก็ไป The Star มหกอีกปีอะไรเงี้ย ก็คือตกรอบเท่าเดิม เป๊ะเลย เออตอนนั้นไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำยังไงแล้วอะ คำว่านักแสดงสำหรับ ที่นี่อะ มันดูเป็นแบบคนที่ต้องสมบูรณ์แบบอะ ซึ่งเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นอย่างนั้น เราแค่อยากทำสิ่งนี้เฉยๆ แต่ว่าเหมือนพอหลังจากตก The Star แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งอะเขาโทรมาว่าแบบ ให้ลองมาออดิชั่นเป็นนักแสดง ซึ่งอันนั้นเป็นแบบเป็นครั้งแรกของเราอะที่เราได้ทำสิ่งที่เราคิดว่าเราอยากทำอะก็เลยไปออดิชั่นตามที่เขาให้ไปตอนแบบสิบแปด แล้วมันก็เหมือนแบบ เขาก็ให้เราเซ็นเลยอะแบบวันนั้นอะมันเหมือนทุกอย่างมันเหมือนเกิดขึ้นเร็วมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เกิดเหตุการณ์ที่แบบไม่คาดฝันขึ้นว่าแบบเราถูกถอดออกจากงานนั้น อืมเพราะเราแบบ fitting ไม่ผ่านอะไรเงี้ย มันเป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าเหมือนภาพมันจะเกิดขึ้นแล้วอะแต่มันหายไปแบบฟรึบเลยอะ โดยที่ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่ามันคือความผิดของตัวเรา รูปร่างแบบนี้ที่เราไม่ได้อยู่ใน beauty standard นั้นอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเราโทษโทษตัวเองแบบ เยอะมากๆในช่วงเวลานั้น แล้วมันก็ผิดหวัง เออมันเป็นผิดหวังที่มากที่สุดในชีวิตเลยแหละ แล้วเราไม่ได้เผื่อใจไว้กับสิ่งนี้เลยอะว่ามันจะเกิดขึ้น มันเหมือนเราไม่ผอมอะ ซึ่งกลายเป็นว่า เหมือนผอมของเขามันลิงก์กับคำว่าสวยเข้าใจปะ ถ้าเราเราไม่ผอมเราก็จะไม่สวยอ่ะ เออมันก็เหมือนเราก็วนอยู่กับคำนั้น แล้วเราก็ใช้เวลานานมาก มากเลย เพราะว่าเหมือนพอสิ่งนั้นเกิดขึ้นอ่ะ มันไม่ได้เอฟเฟกต์แค่แบบ ช่วงเวลานั้น มันก็ฝังใจเราประมาณนึง เพราะเราตั้งใจมากๆกับสิ่งนี้แบบมาตลอด คือเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ตั้งใจอ่ะ เราจะคงไม่เสียใจเท่านี้อะแต่เรารู้ว่าเราพยายามไง แล้วมันก็เลยเสียใจมากๆอะไรเงี้ย เหมือนตอนนั้นเราก็ยังไม่มีงานในแบบอุตสาหกรรมจริงๆใช่ไหม เราก็พยายามแบบว่าทำงานในคณะ เออ ไปทำอะไรก็ได้ที่แบบว่าให้เราอยู่ใกล้กับ สิ่งเนี้ย การแสดงอ่ะให้มากที่สุด ให้เรารู้จริงๆว่าเราชอบมันจริงๆหรือเปล่า แบบถ้าเราเจอเรื่องแบบนี้แล้วเราจะไปต่อกับมันจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ย อืม เออปลดล็อกมากๆ จากจากตอนแรกที่เคยผิดหวังด้วยอะไรเงี้ย จากที่กลัวแบบการ fitting กลัวกลัวไปหมดเลยว่าเราจะไม่ดีพอกับตรงนี้อะไรเงี้ย มันเหมือนเราไปเจอแบบว่าทีมงานที่เขาเป็นครอบครัวจริงๆ เจอผู้กำกับที่แบบว่าเรารักเขามากๆเลยอะผู้กำกับคนนี้อะไรเงี้ย เหมือนเราเห็นตัวเองในหนังแบบที่เราอยากเห็นด้วย เราได้ดูตัวเองในรอบสื่อกับพ่อแม่กับน้องห้าคนนั่งด้วยกัน มันแบบเหมือนทุกอย่างที่เราเคยฝันมันเกิดขึ้น มันก็เลยปลดล็อกไอ้ที่เราแบบไม่เชื่อตัวเองอะไรเงี้ย แต่มันไม่ได้แบบหายไปเลยนะ มันก็ยังมีการเดาตัวเองตลอดทางแหละ แต่ว่าโอเคมันก็ผ่านมาอีกขั้นหนึ่งได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายเราจะแบบกลับมาคุยกับตัวเองและแบบว่า อะไรที่เราให้คุณค่าจริงๆ และเราอยากจะเป็นนักแสดงแบบไหนที่นี่ เราอยากทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ย อืม
มีใครอยู่ข้างนอกบ้างอะ มีใครได้ยินไหม
ตั้งแต่แบบได้บทมา ค่ะ เราเป็นคนอ่านแล้วเราเป็นคนเล่นอ่ะ เราก็ต้องแบบเขียน mind map ออกมาว่าแบบ เรื่องมันมันไปยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยอยากดูว่าสุดท้ายแล้วแบบพอตัดออกมาแล้วมันจะแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย